Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
สวัสดีครับวันนี้วันหยุดเจอกับสวน หลังบ้าน
Dripping like gold.
ข้างบ้านนะครับ วันนี้จะมา เก็บหน่อ ของชมพูทวีป สวยจัดเลยครับ ไม่อยากจะทำ เธอเลย ดูความสวยของเธอครับ แต่ว่าเธอก็ให้ลูกมา มันก็ต้องแกะลูกออกมาครับ มันจะได้โตไวๆนะครับ จะได้แบ่งปันกันไป ครับ วันนี้มีผู้ช่วยถ่ายคลิป อันดับแรกเลย นี่รากเยอะครับ รากเยอะครับ ล้างรากเลยครับ ง่ายดี แล้วเดี๋ยวค่อยไป ใส่ดินใหม่ครับ ดูว่า นี่ครับ โอ้โหครับ มีตาหน่ออยู่ด้วย ทีนี้เราก็ ใช้มีด คมๆนะครับ แกะมันออกมาเลย ผมเห็นตาอีกตาหนึ่ง ผมก็จะตัดให้ตามัน ติดมาด้วย แล้วผมก็ จะเอาตาตัวนั้นไป บ่มต่างหากครับ นี่ครับ ต้องค่อยๆดึงนะครับ รากมันจะพันกัน นี่ครับมาดูครับมีตาติดอยู่ หนึ่งตาสองตาสามตาโหใครได้ไปเนี่ยคุ้มเลยครับ แต่ตานี้ สามารถตัดได้ ผมก็จะตัดออกมา เพื่อที่จะไปบ่ม เพื่อจะไปบ่มต่างหากนะครับ นี่ครับ โหมีสองตาเลยทำไปผมก็จะตัด แยกอย่างนี้เลยครับนี่แยกสองตาอย่างนี้เลย เท่ากับผมจะได้ 3ต้นแล้ว อันนี้มันอยู่ใกล้ ใกล้เกินไปบางอันบางตันบางอันก็ไม่กล้าตัดนะครับ แต่อันนี้อยู่ห่างเนี่ยนะครับ ตัดได้ ผมก็จะตัดอีก ตัดแบบ โหดๆเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้อันนี้ทิ้งไว้เดี๋ยวเอาไปปลูกครับ นี่เราก็จะได้ตาที่ เราก็จะเอาไปอบครับ แล้วก็มาตรวจดูว่า มีตา เพิ่มอีกไหมโอ้โหหัวใหญ่อยู่ครับโอ้โหมีตาหลายตาเลยครับ เดี๋ยวผมต้องแกะตาออกมา เพราะว่าแกะตาออกมาจะดีกว่า และช่วงนี้มันได้ราคาด้วยครับ ราคาดี ก็แกะตา แกะชิ้นใหญ่ๆหน่อย แกะชิ้นใหญ่ๆหน่อยเพื่อที่จะเอาไปอบ เพราะว่ามันมีอยู่ หลายตาด้วยกันที่ติด ที่อยู่ใกล้ๆกัน นี่ครับออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปอบแบบ อบในกล่องมีใช้พิษมอสอบนะครับ ให้มันแตกตามาแล้วก็เราก็ค่อยตัด อาจจะตัดแต่งอีกทีนึง ออกมาหลายๆตาครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ การ ถ่ายนิดหน่อยครับ ได้หลายตาเลยวันนี้วันหยุด ต้นสวยครับ เดี๋ยวจะเลาะอีกครับผม จบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับหลังจากได้มาแล้วตะกี้ก็ตัดรากออก แล้วก็ ใช้พิษมอส อบในกล่องนะครับ พิษมอสก็ ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ผสมให้มัน ไม่ต้องชื้นมากนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องฉีดพวก ยากันเชื้อราแล้วก็ พวกน้ำยาเร่งรากแต่ผมฉีดน้ำยาเร่งรากไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเอาลงแล้วก็ ฉีดน้ำยากันเชื้อราอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ 2-3 วันแรกก็ไว้ในที่ มืดๆก่อน แล้วก็สังเกตดูอาการว่ามันมีเชื้อราหรือเปล่า อะไรเงี้ยครับมันก็จะ วันที่4วันที่5อย่างเงี้ยมันก็จะแตกตาที่ว่ามีโผล่มาอย่างเงี้ยครับมันก็จะแตกออกมาก่อนนะ ครับผม เฝ้าชมกันต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตาม ทางช่องนะครับขอบคุณครับ ครับส่วนต้นที่โตแล้วตะกี้ผมก็ใส่กระถาง4 นิ้วใส่ดินเรียบร้อยครับแล้วก็เอามาใส่ในถุงมัดอย่างนี้นะครับ ยังไม่ต้อง ให้น้ำมากนะครับไม่ต้องให้เลยครับเพราะว่า ดินมันจะชื้นๆอยู่แล้ว อีกสักอาทิตย์หนึ่งค่อยให้น้ำอะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับ ครับซึ่งมาดูเมืองเกาะเกร็ดที่ผมทำไว้ก่อน ก็ บางส่วนก็เอาออกไปแล้วนะครับ อันที่ตาใหญ่ๆไอ้นี่เหลือตาเล็กๆก็เพิ่งจะออกมา ครับต้นนั้นด่างมาเลยครับ เห็นแล้วชื่นใจครับหายเหนื่อย เมื่อก่อนก็ปิดฝาครับทีนี้มันทะลุฝา ก็เลยใส่ถุงไว้ ให้มันโตอีกหน่อยค่อย จับแยกลงกระถางครับ นี่ครับด่างมาเลย หายเหนื่อยครับเห็นแบบนี้ช่วงนี้ราคาดีด้วยครับ ครับผม